စိုးတော်ဒွါနီပစီဘဘာကြီးခေဆာယွာဘလုဖိုတိုမမလဲခေဆာယွာပါမူဒီပွားဒီသူတော်ပကမှုဒေါ်မဟာကပေါ်ပါတီအောလော်ပလောပကလေပတနဒါပွဲဒီနေတို့လောစဒတာတဟာအီဝဲပါတီတပါမတွနေပါတခွတ်တားရဒီသူတော်ပကမလာကပေါ်ဘာကြီးခေဆာယွာလော်ခရဘိုယူဘိုခပေါ်နွီ လာတဘူတဘားတာတာကလေးလခီဟာတာဟာယတိုနီတော့ပစိဘလူကေမပါခုနာတိတပါလော်ရေလော်တာရေလော်ဒီတိုတော့ဘွယ်ပါတိတပါဘကိနေမူတာတော့မတ်ကိုပါတာလာတဘူတဘားတာတာကလေးဒီနေတော့ပစိဘလူပါကေမပါခုနာဒုက္တေဆာယွာလဟိပါတာခွတ်တရာစီကောနေလောဖတူခောဝဒါလော La november đó bada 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 nipadi miwada cripple yu boko ala do ló sợ đã quê lơ miwala sugainake sai chu creek do mudini peller pehila ta elo lơ yuado bang yo do ซาลมดดนีมดดนีนี่ยเราลมดดิ้นี่นี่ปมิด้คริปโวยปุ๊บปุกดูเดเรบาอุมเราบรเลด้เลคริปโวยปุ๊ปุดูปุ๊บุอัตมตราต่อไปต่อสิกอนี่ล่เยอสิเวดัตมีมาเล่เลาลืมเปอบางาษาตนาวินนี่เรสอดัตาแต่นี่ยัย หอบัตรพาร์ลิมนตี่ป่ะเวบวยุดเลติกวช้าบัตรเครดิตปุ๊บกปุอันนี้นี่หนอบัตรชุดนี้ป่ตากิหนอเลือกตากิคู่ต่อนี่ที่ข้าเลติกตัสุนาครดิตที่เข้าก็เลือกตวหนที่ข้าเลติกตัสินาคริตที่เข้าก็เลือกตัว အမိကကိဝဲပောင်းဘလက်တီခရီပိုတဆူဒနာရီလေယေတီအက္ကလနေတာဂီတရခီလေအပ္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 ပ blatty kriborpa nawelo blatty love blatty atapo sorry blatty kriborpa nawelo lisor chi me no lisor chi atot kune me bakharo tapo do pale asuge naketa taphane ni mata duble wada sekoni lo no pero tewada lo พวีบาลสุกินากิดติพานีปนาวดาลิซอฟรีโตเดกดื้อดิมีเวดากษอรตาอุกิโกิลมีเวดากษตรตบุญชุคริอาคุนิโร่พวบาลสุกินากิดติพานีนี่เนาะดูในบากีวดาตาดูสุดเบลขอบลลปนาวดากษัชุคริอะคุนิโแล้วตาในอาคุนิโร่ตานนยะอโลวดาเล ดีเป็นนาวดาษาตาบุยชุคริอตุนี่ดรอปกบามีป้ติเละฮิกะปะตาสุดานะนอปกบาฮิกะเลตันีอีปะตโอมูดีป็นมนวดาคริพดูพูเทพฟติดปาอตามีดอตุสิกกนี่รอนออาคุนี่ดรอเปมีกว่ากว่าดาเลตากีอตทีมินนี้นอดีมื่เกิดตากีอโตเลบัตะปาลอนีปตุ บัคารอฮิขาลตาสุนาะตารคอทิดบอมมีวะดาหิขาลชตาสุนาเนายนนหุบาวดาตากตุดุผูดวดาตะคาตากะตากุดดมีบางตาเคลตะคาแล้วมีวะดาตามนู่เลยนี่มีวะดาวัตกานี้ยอลอุที่อโลอุที่ดอเฮลออลลอุที่วีอโลคี အဝဲပတ်တီနေကေအဆဲကတော်နေနေလေအဝဲအဆူတခေါနေနေပြီးဒီကရာမမလာအဆူတခေါနေနေပြီးဒီကရာမမလာအခုတော့လောအဝဲတားပြီးဒီကအဆူတခေါဝဲနေမမနေနေ Hello 콰콰တော့ပါအော်တော်ဆဲကတော်နေနေလောအဆူလာနေနေဘဝတတော့တည်ဒီခိပိုးတက ဘယ်မှာကဲတာဒူပွနီဒူတကလလအဝဲအနောမစ္ဆာဒအဝဲလောဥတိပါစကတောနေဘာတိတိကကူရှိခတလကကဲထောဓမ္မဆိုလအုပ်ကိုကစတော်ဘာသတဒကိနနေနကဘလလအဝဲဂူရှိခဝဒလအစုလက်ကလအတကူတကလလမီဝဒါတိဒီခိပုတခါယခုတော့အတိပါလအဝဲအတတမုဘာလောမကူဝဒါနေ ที่บอวดาเสก่อนนี่ละคนเนี่ยบกลืเกบฤทิซตะูคุยดิน่สวดาตูตดสุวิวตตาเลตาตูตาโตลอซออกลูดวยอเกดิอีเกเลปะตูเวปตาเลล้วตาดูตาโพอบูโดนตมบาเลตาออตาผาเลปวเลออบูตเนบาตาบลูบานบาเปเมอเกลีซอรีอคอปัญยอนอตาสิซด <Mm ูนเนปลาน ปายุดาปูเนล่ออ่อคริโตตาปูปูติะิปานนีปแตตะเวนลวนนีอลยตตูตตเอตูเราออติลออามีวะดายุดาตตูตตติี่ปาบูเอนติกะบาดสโวะดาตาลลูดอเออตกระโาสวะดาเอ่อนิตตาลูตะปาอสาพผู้กอูติะิปาเองะติกะลุทบาววดาดอเรอวะนติเอ่อกระบาลุทดาวาสาพผู้กอูอัญญะดอมิจม่าดินนีนเล เอาไที่บัตตุลูเอาอตบาสุกิบาเลยเนาะตบาสุกิบาอาคุนีโรเป็นมิกวาเกเลลิเกบรีเฮปโลดดเฮยบาเกปายุดาพุทธพาเลตบาดูกณะเนาะตาตูตาโตาไม่มีแต่คนนนี้เลยเกรฮิคาเกลเบาคาราตาตาพูแต่นิย้เปได้ตาบลูตาพูเล่เมวดาตานากกไซชุคริเลปกบาเิคาเกล เราเปลาหรือเปล่าดกีวนาดีเกษตรครีอเวนอกษตรอเวตุดทีตาเลปกอเาฮกีปะตามมูอืออยู่ตะกกอินนี่เมตวพืติดาบดุเนีบาว่าดาเลอตาบลูตาผัวกูเนลอนาอ่ะกเาเป็มิตวกลมุมาซาตนนีอินนี่ดีตัวเรปกติดโนอเราดีตัวเระกตสู่กมานากมาดาติดตาอโกเนี่นี่ตาตูตาโตติดตาเนาะตาเลอฮห่วานหรือว่าตาเลอกระรกระรติดา เาตตโตเติดอาเลมาเกดีกไดาวาสุกินากตาอตตาติดอภอเวดะาดิเนตัวป็บากีดโตกษสากลุกท้าปะพลาวดาตันวิบลาตรับลาติดอาเนี่อเวดะล้อตาตัดพภาพกคนเนี่เนาะนอกาดาวเยตินทบากิเวดาปาตรดูดดูดซอเวดะกตูวามีสิโลปวยบลที่คริพูติดอาปะตาสุตานามีกมานเนีนไปมีบอลเลลเลระนาเกนีน ปกเลดามุมุล้อเอาไว้ในนมีว่าปาตาดูด๊าดูดูซเอาไว้อะไรกดูอาคุณเนาะเป็นมิกวากีอเลยมุมุสะเตนิยายตาติตะายอินนี้ดูเบลเวดาเวดูเธอครีบผู้ติตาผ้าอาคุณเราตอนน้นนี้เกิดเฮาเกิดว่าแล้วลบมือลบตาติดาแล้วคริตาอบบุบุมีกีแล้วฮิดูโคเธอบุติตาผ้ามีกีตติตะพ้าพวกคุณอนนี้ที่บาเวด้าเสก่อนในร้อเนาะอาคุณนี้เนเป็นมิกวาเกี่ บเวคริปโวยยิบคอโดูโพดาโปดิตดอบุงกัเปเตลฮิกาวลติตาสุน่เนาะปตาสุดานาเลติคริปวตาสุนนนี่ปกฮิขาวเนนี่มิลีบาสตนาเกตนี่ลลอดคอลเลตากว่าสมเดีาพอกูปตานาติดพาเเลตาสุดาสาพ่อกูปตานาติดาะน่มิกว่ากีวันเลตาตะกูตะเลดาพอกูเนี่ ပတ္တစုတနာတိတ္ဘအမေကမတာတိလေတာယိဘုခုနိနီအလောလောပွဲခရိဖို့ဟိဘခုဘိုဒူပုထေပတိဘဘဂဗ္ဘသဂမဝဒါစေကောနီလောနပလဲတာတက်ကလေးတက်ကလေးဒုနိနီကဆာယဝဒုတပ္ပါအသပါတမိကွာဂေဝဒါဗဲလတဲစောပါအဆဒိုတသိကောအဆဘိုခိစစ်တန်နီနောပတိပါကိဝဒါဝီလိယဟက်စုပါရောမူအိုတော့ အဝဲနောကစားတာဝဲနေစီဝဲတာသူကလေတာတက်ကလေးကလေးလို့တာခိမီအဘစေမောစီလေတဲ့ရွာမေမေကစားတော့လူဩတကိမေမေပါလာကစားတော့လူဩတကိပဋိဘာကေဝီအဝဲနောကစားတာဝဲဒုတိယတော်ကိဝဲတာစာယွာအပွားခုထဲပုတ်တိတဖအခုနေတော့တဏိညေဝဲဘလက်တီခိပူတိတဖပလေတာတက်ကလေးတက်ကလေးလဲ့ပတသုဒါနာတက်ကလေးတက်ကလေးတိတဖနင်းနိ အိုဝ no. ဲတာလောနော်အိုဝဲတာလောအခုတော့ရကေဆုကမုဒိနေလာရသေးတော့ကေရလောတာမာတာလေးရုကိုလောစောစောညအဆုကတဲ့တမီတဲလောနနေရမဘုဒ္တာတဘောတဲ့ရပလွေပါကဆာယွာနော်မသသနာကိနေနေတာမဟာတာဝဲနေတို့နေညရရင်ငက္ဆာတာဝဲတို့နေရပလွေပါတိလေနနေတာတခါရဖို့ခုနေနေအိုရာကဆာယွာအဲ့တော့ ดูนาเกวดะคิพูดดูพูดเชื <oddly together> ああ said, Ã, ่อ so พูติดผาเนาะแล้วดำนูนเลยสุเพยยูอูแคอีตาอุาสุอโลนี่เออพูดดูข้าพูดกเอว่อุดสุอุดสุบาเอวอุดสุบานียตอลีอัตอคตาดนเนี่นี่อโมดาอปาติดผานี่นี่อามือพัติเฮเตอนาะพวกค่ายนี่นี่อเบกูลอกูลอินนี่จะมีตาซาลบ้าเดวดะอักลาฮา วราน่บากกยกินี่อรกนล่ะเราบกกุ้ยกินี่อกลเราพนนี่สื้อกันี่าก้ยว่าไะกละเราเสือกเว่าดอสูโลลูเราติดผ้าเราเสื้อเว่าดลอะกบปลิวเราติดผ้าเราเพนีนี่ยึดปัติปัติได้ยเลหะเรายเลหะเสื้อตอนนี้ยึทีอวติมากระดาดินนันี้อ่มัวนี่้ปกตดิเลยเอโดเมย์ยาบ้าทู่ปะแล่เอโดเมย์ยบ้าทกพา ဒါဂီတမြလားအဝေးအပန်းအတား head to body လဲဆိုတော့ဒါမြင်ပိုင်းပြာတွင်းနေနေအနေသဖို့အဆုလူခိုင်းနေနေတာကဘီကွေတာကတာကတော့တဲ့အမမမြင်နေနေမြေရဘယောနေနေဘီကွေလူတွေတပါဖဲ့နေနေရဲရဲသားဖို့နေနေဟဲမန်နီယာတခအဲကဲလော်သားတခဒီလဲဆိုခုသားတကအိုးတစုနတ်ကတိတရတဲဝဒတဟညာအီမာအဘီကိုမီတလောနေနေခမ်းစီဟထော်တဆိုင်ဘဘနေနေ อาเตในวียวเยียวยเลยยาไเยอะๆล่ะบ่ได้ย่ห้ออื่นอลิสซอรีลิตเวีเด็บปตดเลยย็บตะุบะล่ะยบตะกุบะยบตะกุบะดูเนยเปตาเยตาดยบตะุบะาษาเก่วิ่งเหรอขี้นยเนี่ยตาตุพลนี่ฮะเออเยนาบุนเนี่ยต่ออว่าเสบิโลปลียยวยับตะกุบะเดกเกลยบตะกุบะเพาไว้อินเนี่ยผู้ตายอมีตะบลาข้ามศีมีบาดหดตาสาหิดูเนี่ย เพราะฉะปลีดิปาดูเนเนกระเตยอลเนาะกระเตยอลครบลือทุเลบิลปลีโฮตะตะเอทาติตะไปพวกคุณเนกระเตยอลพยัตตะเนี่ยอยู่ลือว่าเตฮีตะบัวอยู่ตะกุตุราอาอะลุบาเยกิเยกิลอฮีเลเยเตยมาเลเยอูลอแคบลาเยบาฑูบาลาเยบาฑูบาลอตะปลีเยบาฑูลอคําสิกับข้อพูดตะกาอีเลทอตะสัยลอตุลอซอติโคลีอะเวเนตะบวนนี่มิเตลลอเนเนยานะเกกิเนบาตามะชะ กษสยวนอีกนี่ก็บาดดูด้วยย่อบายูด่าวันียบัตุบาก็สยวนยาดูยมาวิลีนายมาดาษานกนนี่ยยตาคนนี่ย่บาเทลกกวสลิตาอเมนียาทิมอ๋ยยบายูดาดินสรอยบัตุบาบาสานกนี่ตายบัตุบามนคอยมีนบอยตปัตุบาตามอกก็ขอเดยยพอดะยพอดาบอลอซออเยเลยขนี่มนคอบบายูานี่เ่าะวสดเดน อุตลาเล่ลมิคุล้แต่บาวตเปรียบวาเพื่อบัมนุบัมดาเตเอโบโบดทอบ่เลยยเอออาเข่อราบเลยอาไให้บ่เตอาไกะดูดานเลยาเีกล่อน้เตอีตราเลมันน่าเกีวมังนับบาดูบานิตาวิร์วเนี่เอเอตาเพื่อกาเลซาเตดิเลตัวบามเนตาเลเลดฮัลวิเอเอเต่ตาทบเปยตาฮัลเนตัวา้เพืตันุมาดูลยมต้เพื่ตันุมาดูลยบอ ወቆኒ ማታደያ ታኡ ፍሪሎ ዲታታ ኤሮ ቦናጌዱሎባ ታቢናጌኒኒ ተቁሎባ ወ นาะ ማሳናጌኒ ተምያሎ አኩንያሎ ዲሎሰ ጀጀናባ ዲቱሮ ቱዳለ አፓቶሎ ከባለቶ ታሳይዱ ቱሎባ ወፈኒ ነወነኒ የቲንዶሎ በቴይታሎ መናገ የባቱባ ወየሲብሉ በቴይገ ሳይዋ የቴ ባኑብሎ ቆኒኒ ወ የትሪፑ ሂቡኮቦ ዱፖቻፑ ቲታፋኒኒ በለኮፕሎ ኳሰበባታኔ பசሙታላ เอ่อปฏิบัติบรรดาเตธภาโกเลกะเครบาสนาเคเนปฏิบัติดาวดาเลปฏิบัติโพเทพูโลตะบลอคอเนออดาปะนอกะซาละนะปัมหะกะมะบากิกะซานะปัมหะกะมะบากิกะซากอบละเลปะตัสุดานาตะเปะตะกะเลเลกะซาพอกูเนาะตะดียะมีอะยูมิเตดตะดีเนยิติเนาะละตะรอรูอะขอทียูโลดาเมลอเซกเตอร์เนเนกะละตะละปะละกูหีเนตะสุดะกุมะติดิปานเนเน ကေဟာလုပိုကိဝဒာကိယေမီဘာလအမဒါလေတာလွေဘောအဖွဲကိုတိနောကတဲ့အဆက်တော်နေဘန္နာဟူဝဒသုမှုသုပိုတိတပဟဲ့လောလအနေတုလီလီဘုဒ္ဓမနာခောနေနီဝမ်မီလေတကောတိတပဟန်ဘာသူပါတာဒေဘောလောကောစောတိတပဟဝတ်တဲ့ယနေ့နီကွာစမေဘာတော့ဘာဖောချောတဘောဘာတဘောဆိုဝတ်တဲ့ယနေ့နီဥပလောသနာဟူတာကယယီတတိညာတာဟေဒာနော်တမီရက်ဝါရောလူလောတကောပုဆိုတော့ယန္နာကိနေနီယသနနေနီရပီးတာလားပတာကိယမတယ นั่นนกจ่ายยานี่มีนักจ่าบยายาอะไรมียาบาดูบาล่าย็บบาดูาีมียามีนัวบาฮอะก็ยาวยตราอัวบมยาม่มาเี่ิีรษะยะทักคลิปเตะเออุโมอมเลไดเอตราตัวกบปูกัตัวนองเองเลยว่บาฮามีกบะลีให้บอยที่อยเพนนินเยพูว่ดนุยลาล่ะเปะยาป่าดอยามายยหาลู่ล่ปลอกขี่มยากายามาตลอกเลยโมเยฮา body awet yanile le le ko ya ba le mi betile le lo klo a ke khu le la 10 ba la january so ra ta khi bete la january fa wa ipene ta khi bete ne lo tike khu pa so lo bete na mi le dete ta ke ga ba u ra di to na ba sino lo na ba sino ma ne number 2 ga na kho lo ke di to na to lo lo ti na ta ne ga na blo awet di lo ne ba me le we khi a bo ne ne thalo a ba lo sino awet na omo na yane ne ye mi ye mi dene awu hi ba le ยิ่สมุรยิ่งด้ก็มีเอาไว้ดเดยตราบกี่อรคุยตาแคดีเลยเต่าตาบาเลยเทเปรีบอยังให้กี่บอกกี่ก็บาขีนารียังใก่กอยมัเลยพลละเต่ตาหัไปเต๋อตาหมูมีไปเตตาโดนอะไรเดีวมีบว่าแล้วก็ยังกอยมาลนวยมาเตต่เลิกว่าสี่ช่อนี่ว่าบาสี่ดูมูวาเลยมวเอาไว้เลยาฟกูวาเตยยตาก็ตาแค่แบบเตี้อตรจุกคนนี่กอยมานเตีอวนับบดตรูบบไปเตี้ยวรว่าโคโนนะนับปัดอูไปเตนับพ่นนับมา นับุนนี่นสมอหนุ่มปุเลกปูดาวนพนแมามบาบกบาดาเวสัมยโออยกินสมุลกิต่ลกเขาโอปัติคุปตานาสิทบเริกเกษยวเตปตีเทเกยวตากิตาวะเด็กเกิดเกดบานนอกว่านี่กิเราได้ปะตสุตานาตะเกิดเคลติดป่าวนะเอาเนีอุดลตเลคกบลอิสุมดแล้วเว็บเลติคริปุติด่าเลบปลอเลปะเน้าเวเลปตาฮิกาปะตตาสุตานาติดาวแต่เมื่อเ นอาบและนอคูตาก็ตาเกตตาวาสมัยผู้ดล่นี้ตบโลกคนนีปกตอรปันนาติดพานักเนนี่ปะโตตันนิบาติผาอุเวดะนอเลบตาปกติดิเลยตาลอตาละหัวตาออตาออหัวตาติดพายพวกคนนี้นอปฏิบาว่าดาสีกอนีล้อุดดนกษัตริย์ยากลุกท่าเรดีตจอุดดอได้บาปวาตุนี่ล้อพวกบารีขาเบลทีตาสุนนะมีตาเลอุเดูเวดะสกนลอนอ อาคนออาไปมีกว่ากี่วัดอะแพลลิด้กรีตัสะดวกแตสิคุสาพุทติตสิตอรเนี่ยสิวัดละหนะสุตตะกเลยโอซอุคเลยเลานาพุตะกีแต่นิยัยอโลวะด่าเลอปกบ่าวโอซอุคเลวะด่าเละปานาพูแล้แต่นิยัยเลปานแล่ครอบรูติตาปาพ่อครูปานแลยครอบรูติตาปาพ่อครูเยอเตจดดีหูดอยี่ยกตินเอาวะด่าเลยะตะโก แพ้แพดูลบาดเลผูขดีตตอโภาษาในคิเนี่เอาเวลาดีเลรากระกระ้กาวิล็ขนนีอเพ่แค่ิลาตกบปวบ้านนี่ตผูกเราด้ขี้ข้อมาเาาพูกเ้ขี้อเส็ตอนวันน่าบายอะฉีดนอบะาบยยาเลออันนี้ตาบาจุดนอะพนน่ยเตอเราไปดูลอดาล้วูกเดีตตลอเราบําุคุณในเลถอดตาบายยาจุเลยเอาไว้เตะแต่มีเลเลยตาบายยาจุนี่ตาส่วนทีดมาเราาเจ่าตาตาบายย่เด Ataradama tidak bahaya bagi ini awal. Molekhi etewa dah dilese. Tahu hububah kipu tidak pani. Awet ini ini bukitte dile. Garda di teror. Pastinya wala. Pita bawa no doasan suci lo. Bahasa ini doasan suci. Tetinya bawa no rega ba. Tetinya bakuade ba. Awet ada kalah. Jatapun ini lederminu no. Jatih oh nata nalo kezayuan ini letrutro lo. Wangnya ada tinya diutati ba. Bahasa ini ini no. Koplo lo. တကတူတကွက်နေလွတ်နေသေးတယ်ဘာဟုတ်တတော်တော့နေတောက်ဖူအတလုံးလုံးဖားတိဖနိုင်ပတိပါဝဒဆီကောနေလို့နော်တော့တကကြီးကိမိတမီဒီတကကြီးခူတော့အကတဲ့တတိတေဝဒါဆူလို့နော်ခရပူခီရွက်လေတပွားနော်ခရပူခီရွက်လေတပွားတနေ냐ရေးပွဲခရပူရီပို့ခေါ်ပို့ဒူပချပုကိုငယ်ကကလေဝဲဒါကောနေနေတာတိတဖာလိုဝဲတာအမပမိကွာကေဝဒါပဲလို့လီယိုရှုဆက်တို့တဆပုနိနီယူဟာစီပါဆိုယိုရှုထေပါဆူနတာတော့တီတဟော်တကေ ดโตนกปลานะาโดมาดีเเยตตตอเลยคิดว่าสมุชิมัาลุนาร์กสุดวเมืก้สุสีเมือกี้ขากะปาเลออเดรกตแพนอะดาตะปูลานีนกะท้โลเอาไวนี่จิบากว่าก็สยากลกท่านเนาะเฮลโลโซยูชูอาไว้นก็เาว้เนีฮิดอปทอเวดาสมุติตาพิดามาดีก็ส่ยาฮิตมุดะอัตุนี่ด ပတိဘာကိဝဒကဆာယောအိုဒတာအလောအလောတဒူဘလောတူတာသောတိရပိုင်ရပခုတဏိညာယပမိုပပပမိုပပပီပူးတိဒပါတကတူအတဲဝတာအွတ်နေလောနော်တေပူလူဒေဝါပူလူဒေအွတ်နေတော့တဏိညာယအလောဝဲတာပွဲအလောခရီပူဟိပခုပူတိဒပါကိုကူဝဲဆုကလေဝဒလပ်ပတသုဒနာဟိပခုပူဒူဘောတပူကိုကူဝဲကလေတပာငိုနိမေတာလာအရီဒူစီကိုနိလောနော်ပေမီကွာကိဝဒာ สวนชืเอวนอสระเวก็ทว <Yeah. S 1> ่าเวลาคุณเสวยไปชื่าพูดติดปากดอดีกิสัยอยางมาล้วดเอาวนอสระอุ้งสุขเลวเวลเลกเสียว่าอาจมาล้บุภาษาก็บไม่กวากีเวลาโนเอาไว้นอสระเาว้เนี้ยวางก่อนมือเอาไว้ส่วยวติดผาเนี้ยนีเอาไว้ตีอุดอตาเกลีกลติดผาเลตาบูตาบาติดผาพราคุน้กะเล่นดูแเวลาเลกอดเบลเลกเสียว่ากตเจกตโดนอันนี้อุ๊ซกอดอาาบาตากต้าพูติดผาตูนี้โดนนี่ แล้วเอาวตีน si no. so no. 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 si no. ักี้ดีตัวระลุปูดใหบาตาติดเพราะนนี้โซยูชูดอาวนอนดปลดูเปล่าดารถตีลเสียสีคนนี้ลอเนาะนนี้นโซยูนอซสีวดาเนาะคุเธตัลมุมสาเนิไลุตุกมาตาเนาะมีมียาดายุไปบุปะกมาอยู่อตาล่เนยยดเลปกบาคุเธอติดาเวดาอามาสีนนีลอเนาะเล ပထောင um. kind of like ်မှ to to so, ုဘူးတော့ပုကိုဝဲစိုကလလာပမီးခိပိုယိဘူးကပူဒူပုထေပူတဒူအတ်တော့နေတော့ပါကချိပွားလောလစောစောအတ်တော့နေတော့အလောအဝဲတယ်လောဝဲတက္ကပါတကပထောင်မှုတော့ပထာဆက်တယ်ပွဲတက္ကခေါပြုတော့ပိဘူးခေါပူပိဘူးခေါပူခေါပြုတော့ပခုပခွဲတိတဖာလောနော်အခုနေတော့တနိညာအီဒီတားရိဘူး sibapwa atoni lo hikablety tasuna krepo hikho gukleta pa atoni ro mogo pogishika gukleki kesaywa a blue apple learn me what pogesata bo ishu kri do pogesuna do pagaletala ta mu gogukle do maradi kesaywa ta malu ti pa ato di tekretu sedo tsiye sepo ye sikwa sibapwa lo Pemata le kesabu demi batar, kalau kalau batar do mau puas siuk le, uge ubak do mata ago-go, le kesatah mata cikodoki, mau kesayu kesuikit keluha, do kesuikit jawab gomu, do di kripui bukau bu du bujapu, alah, do tasuikit suwa, do kuapui, kalau baler kripui bukau bu du bujapu kau dulu nih. Mais peut-être, c'est, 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 c'est,